ก็ได้แต่ขอเปิดเป็นสาธารณะ1แชร์ขอแชร์เดียวใครที่แชร์แล้ว โอ้โหลาวพัฒนาให้26มา29
ต้นนะครับ
อ่ะ
ก็ถือเป็น
9,500 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา
เป็นสีสด นี่แล้วนะครับ
9,500 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมานะคะขอ1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาทุกคนขา
สีสด
ง่ายมากแชร์เดียวใครรอแนวทางรัฐบาลไทยรอเดี๋ยวให้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้แนวทางรัฐบาลไทยแต่ขอให้ค่าข้าวก่อนสัก10คนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวก็กลับมาให้รัฐบาลไทยนะคะใครรอรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจมากเพราะฉะนั้นถ้าได้ไปแล้วอ่ะหาที่ซื้อที่แทงไว้เลย หาที่ซื้อที่แทงไว้เลย ลอตเตอรี่นะคะจับจองเอาไว้เลย จับจองลอตเตอรี่ไว้เลย 9,700 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ 9,800 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาไม่ขึ้นผู้แชร์หนึ่งไม่ปักนะ ใครไม่ขึ้นผู้แชร์หนึ่งไม่ปักนะคะ ใครไม่ขึ้นผู้แชร์หนึ่งไม่ปักนะคะ 9,900 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา พิมพ์เลขบัญชีให้ถูกต้องนะคะพิมพ์ธนาคารพิมพ์เลขบัญชีพิมพ์ชื่อพิมพ์เลขบัญชีกับธนาคารให้ถูกต้องนะเพราะเวลาหนึ่งกดโอนอ่ะถ้าเกิดว่ากดคุณพิมพ์มาผิดอย่างเงี้ยก็จะเสียโอกาสเลยนะคะ สวัสดี 10,000 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วสวัสดี 10,000 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาขอแจกค่าข้าวก่อน80คนเสร็จแล้วเราจะต่อที่แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะว่างวดนี้หนึ่งให้แนวทางอะไรหนึ่งชอบอะไรและให้อะไรนะคะไม่ขึ้นผู้แชร์ไม่ปักหมุดนะคะขอคนที่ขึ้นผู้แชร์นะขอคนที่ขึ้นผู้แชร์นะคะใครไม่ขึ้นผู้แชร์หนึ่งไม่ปักหมุดให้นะคะใครไม่ขึ้นผู้แชร์หนึ่งไม่ปักหมุดให้หนึ่งปักหมุดใครทักไปถามได้เลยว่าโอนให้จริงไหมนะคะ หนึ่งปักหมุดใครทักไปถามได้เลยว่าโอนให้จริงหรือเปล่านะคะเป็นหน้าม้าหรือเปล่าคิดเอานะจ้างหน้าม้ากี่บาทโอนให้เลยดีกว่า โอนให้เลยดีกว่าทุกคนไม่แชร์เยอะมาก คนไม่แชร์เยอะมากอ่ะ ฟังนะ 10,400 คนดูเข้ามาแล้ว1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาคุณพลอยไม่ได้แชร์นะรัฐบาลไทยงวดเนี้ย หนึ่งชอบตัวเนี้ยตัวเดียวเน้นๆเลย ก็อยากฝากแบบไปซื้อลอตเตอรี่ ไปกลับอะค่ะซื้อลอตเตอรี่ไปกลับเอาไว้นะคะหาเอาไว้เผื่อแบบว่าอาจจะถูกรางวัลที่1อาจจะถูกรางวัลข้างเคียงถูกรางวัลใหญ่ นะคะอาจถูกรางวัลใหญ่ก็เลยอยากให้แบบว่าหาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้เอาไว้ มา กระดาษมา เดี๋ยวเขียนแป๊บหนึ่งนะคะขอเขียนแป๊บหนึ่ง เข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ ทำไมมันเป็นกระดาษแบบนี้อ่ะ เอา A4 แบบนี้มันใช้ไม่ได้ ไปหาข้างบน 10,900 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีค่ะคุณมณีนัทพลอยคุณพลอยยังไม่แชร์เลยค่ะหนึ่งไม่ปักนะคะคุณพลอยค่ะไม่ได้กดแชร์หนึ่งไม่ปักแน่นอนค่ะเสา อ่านไม่ออกเลย งวดนี้เป็นงวดวันที่30ธันวาเดือนเดียวหวยออก3งวดอะ เราได้คนแรกเลยไลฟ์สดนี้ เข้ามาแล้ว1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ 11,500 คนดูใครเข้ามาแล้ว1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ 11,500 คนดูนะคะ มาเราจะไปที่รัฐบาลไทยกัน อ่ะชอบสองตัวนี้มีปากกาแดงไหม สีแดง สีแดงไหม อ่ะ 21,300 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา เดี๋ยวขออนุญาตให้ตัวเน้นก่อนนะ รัฐบาลไทยงวดเนี้ยหนึ่งมั่นใจว่ามีตัวนี้ หนึ่งมั่นใจว่ามีตัวนี้รัฐบาลไทยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจว่ามีตัวนี้ 22,000 นะคะ 22,100 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาเดี๋ยวหนึ่งจะปักหมุดนะคะโอนให้คนละ 5,000 บาท 4 คนโอนให้คนละ 5,000 บาท 4 คนนะคะ 22,400 คนดู 22,600 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาเดี๋ยวหนึ่งจะโอนให้คนละ 5,000 บาท 4 คนแล้วโอนค่าข้าวต่ออีกประมาณ 50 คนนะคะ อีกคนละ5อีกประมาณ50คนนะให้ค่าข้าวนะคะ 23,100 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา นะคะ ขอ1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจว่ามีตัวนี้แน่นอน เดี๋ยวหนึ่งจะไปที่ตัวเน้นต่อ นะคะตัวฟันเสร็จแล้วไปที่ตัวเน้นต่อ 23,500 คนดูหนึ่งขอขั้นเวลา5นาทีนะคะเดี๋ยวกลับมาแจกต่อขอขั้นเวลา5นาที แป๊บหนึ่ง โต๊ะจะแบบว่า รกๆหน่อย มา เดี๋ยวเราจะให้แคปหน้าจอ ลูกค้าหนึ่งชอบตัวนี้มากมากๆ หนึ่งชอบตัวนี้มากเลยค่ะ หนึ่งชอบตัวนี้มากเลยนะคะงวดนี้หนึ่งชอบตัวนี้มากเลยใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข2ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข2ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยใครอยากได้กล่องสุ่มนะคะ199 บาทลูกค้าขาลูกค้าได้แน่นอนเลยก็คือเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะเน้นในด้านของโชคลาภการเงินและค้าขายได้ปี่เซียะ1เส้นนะคะปี่เซียะเป็นเทพในเรื่องของโชคลาภนะคะค้าขายการเงินนะคะโชคลาภแล้วก็ได้ธูปไป10ชิ้นเซตนี้ราคาปกติอยู่ที่757 บาทแต่ลูกค้าได้ในราคา199 บาทจัดส่งฟรีแล้วลูกค้าได้สิทธิ์ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์1คันได้สิทธิ์ลุ้นรับทองคำรางวัลใหญ่ได้สิทธิ์ลุ้นรับทองคำรางวัลเล็กได้สิทธิ์ลุ้นรับเงินสดได้เข้ากลุ่มแนวทางด้วยนะคะหนึ่งชอบเลขนี้ แคปหน้าจอเลย ตรงใจไหม ตรงใจใครบ้างไหมคะเลขนี้ตรงใจใครบ้างไหมมีใครแบบอ๋อชอบเหมือนกันเลย จริงๆหนึ่งทำแนวทางนี้ตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็เพิ่งจะได้ปล่อยเพราะว่า ด้วยความที่ เขาเรียกว่าอะไร ต้องรอเวลาต้องรอเวลา ได้ค่ะอ่ะลูกค้าขากล่องสุ่มใครจะรับนะคะคือบูชาเนี่ยลูกค้า ได้3ชิ้นนี้แต่ลูกค้าได้สิทธิ์ลุ้นรับต่อก็คือลุ้นรับรถจักรยานยนต์ลุ้นรับทองลุ้นรับ เงินนะคะลุ้นรับเงินลุ้นรับทองเนาะเซตนี้นะคะเหรียญปู่1เหรียญเหรียญปู่นี้เป็นเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์เน้นในด้านของโชคลาภการเงินค้าขายเน้นในด้านของโชคลาภการเงินค้าขายลูกค้าบูชาไปแล้วเหรียญรุ่นนี้ปังมากนะคะชอบเหมือนกันไหมเห็นไหม ชอบเหมือนกันมีแต่คนว่าตรงใจ ยังชอบตัวนี้นะ ชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้ 12,700 คนดู เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะ รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบในด้านค้าขาย การเงิน การเงินติดขัดไม่ราบรื่น ขายของไม่ดี ขายของไม่เฮงไม่ปังทำอะไรไม่ราบรื่น ติดขัดอยากได้ในด้านของ การเงินมีเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายไม่ขาดมือ ใครอยากได้พิมพ์ CF ใครอยากได้ CF 199 บาทแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ที่1ปักหมุด เซตเนี่ยเหรียญปู่เนี่ยปกติหนึ่งเปิดให้บูชาอยู่399หนึ่งปล่อยหน้าไลฟ์อยู่190